โรงเรียนดงใหญ่เจริญพัฒน์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1 ตั้งอยู่หมู่บ้านดงเจริญ ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 280 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 15 คน โดยมีนางสาวรัศมี กุลยนี ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาคนปัจจุบัน จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1 ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โรงเรียนได้กำหนดแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดงใหญ่เจริญพัฒน์วิถีใหม่วิถีคุณภาพสู่ความเป็นเลิศ 4 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย 2. ด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษา 3. ด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย และ 4. ด้านการบริหารการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษา 15+1 นโยบาย ดังนี้ 1. การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการจัดการเรียนการสอน โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning เข้าร่วมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 10 กิจกรรมและ 1 โครงงาน จัดการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ที่หลากหลาย ทั้งในและนอกห้องเรียน ด้วยการลงมือทำกิจกรรมด้วยตนเอง เรียนรู้ผ่านการเล่น การสำรวจ การทดลอง เพลง เกม และงานศิลปะต่างๆ ควบคู่กับการบูรณาการทักษะชีวิต เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น การแก้ปัญหา การช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน การสื่อสาร อีกทั้งยังได้รับการส่งเสริมพัฒนาการด้วยกิจกรรม SI จากการทำกิจกรรมต่างๆ ที่กระตุ้นกระบวนการทำงานของสมอง ผ่านระบบประสาทรับรู้ความรู้สึกทั้ง 7 ได้รับการพัฒนาความสามารถบนความแตกต่างระหว่างบุคคล นักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาสมวัย 2. นักเรียนดงใหญ่อ่านออกเขียนได้ทุกคน ดำเนินการศึกษา วิเคราะห์ข้อมูล การอ่านเขียนของนักเรียน โดยการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล และแบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ เก่ง กลาง อ่อน แล้วทำการสอนซ่อมเสริม โดยครูมีเทคนิคที่เน้นย้ำซ้ำทวน มีการวัดผลและประเมินผลหลังเรียนทุกครั้ง จัดโครงการห้องสมุดประจำช่วงชั้น ในทุกช่วงชั้นจะมีห้องสมุดที่ครูสามารถเลือกหนังสือที่เหมาะสมกับนักเรียนในแต่ละช่วงวัย มุมหนังสืออ่านนอกเวลา กิจกรรมบัตรคำพื้นฐานแยกสี บัญชีคำพื้นฐาน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านต่างๆ เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 อ่านออกเขียนได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 อ่านคล่องเขียนคล่อง และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 มีสมรรถนะในการอ่านขั้นสูง ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน Reading Test ปีการศึกษา 2565 การอ่านออกเสียง คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 83.4 เพิ่มขึ้นร้อยละ 20.66 การอ่านรู้เรื่อง คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 85.2 เพิ่มขึ้นร้อยละ 27.35 คะแนนเฉลี่ย 2 ด้าน ร้อยละ 84.3 เพิ่มขึ้นร้อยละ 24.01 3. ด้านการคิดคำนวณ โรงเรียนได้วางแผนการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดคำนวณ การพัฒนาสื่อการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การคิดคำนวณเลขเร็วแบบอินเดีย หรือเวทคณิต โรงเรียนจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับองค์ประกอบของการคิดเชิงคำนวณ ผ่านรูปแบบการจัดการเรียนรู้ แบบลงมือปฏิบัติหรือ Active Learning ดังนี้ การสอนเกี่ยวกับการย่อยสลาย โดยครูแบ่งปัญหาที่มีความซับซ้อน และจำเป็นต้องแก้หลายขั้นตอนกับผู้เรียน เพื่อช่วยให้นักเรียนแยกย่อยปัญหา และหาแนวทางแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม การสอนเกี่ยวกับการจดจำรูปแบบ การจดจำรูปแบบช่วยให้ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์วัตถุ หรือประสบการณ์ที่คล้ายกัน และสามารถระบุถึงสิ่งนั้น โดยการค้นหาสิ่งคล้ายคลึงกันได้ การสอนเกี่ยวกับการสรุปผล สอนโดยการย่อข้อมูลจากเนื้อหาทั้งหมด มาเป็นข้อมูลที่สำคัญสั้นๆ โดยการมุ่งเน้นไปที่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องและมีความสำคัญ และตัดทอนเรื่องที่ไม่สำคัญหรือไม่เกี่ยวข้องออกไป เพื่อสรุปข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาได้อย่างชาญฉลาด การสอนเกี่ยวกับอัลกอริทึม การสอนให้นักเรียนพัฒนาวิธีการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอน และสามารถติดตามได้ ช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น 4. การส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยการพัฒนาห้องปฏิบัติการทางภาษา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ หรือ Active Learning กิจกรรม English Speak Day โดยการทักทายในตอนเช้า และกล่าวคำอำลาก่อนกลับบ้าน กิจกรรมเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษ กิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างประเทศ Cross Cultural Understanding ได้แก่ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมแข่งขันเกมภาษาอังกฤษ Slap the Board และ Twitter Game เน้นกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อการสื่อสาร เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษในสถานการณ์ต่างๆ และพัฒนาบุคลากร โดยการอบรมเชิงปฏิบัติการ ทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเบื้องต้นในชีวิตประจำวัน
ค่ะ Good morning, Sukanda. How are you?
Good morning, Niranya. I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you.
Good morning. My name is Ratchanon. What's your name?
Good morning. My name is Benjamat. Nice to meet you.
5. การส่งเสริมและพัฒนากิจการลูกเสือ และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือ และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือสำรอง และเข้าค่ายพักแรมลูกเสือสามัญ จัดกิจกรรมลูกเสือทุกวันพุธ มีการเปิดและปิดประชุมกองทุกสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมลูกเสือดุริยางค์ รวมถึงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ห้องเรียนลูกเสือ สำหรับการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ พัฒนาบุคลากร โดยการเข้าร่วมการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือ ในหลักสูตรที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ 6. การปลูกฝังและเสริมสร้างคุณธรรม โรงเรียนมีการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการเสริมคุณธรรม โรงเรียนมีการเล่านิทานให้ข้อคิด กิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกเช้า และหลังเลิกเรียน เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธและโรงเรียนคุณธรรม 7. 1 ดนตรี 1 กีฬา 1 อาชีพ โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนเลือกได้ตามความถนัดและความสนใจ โดยการจัดการเรียนการสอนดนตรี กีฬา และอาชีพ ให้การสนับสนุนกิจกรรมชุมนุมดนตรี กีฬา และอาชีพ เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากยาเสพติด ด้านดนตรี โรงเรียนได้พัฒนาห้องดนตรี จัดการเรียนการสอนดนตรีดุริยางค์ ดนตรีสากล ดนตรีพื้นเมือง โดยการสอนให้ผู้เรียนได้มีความรู้เพิ่มเติม จากการเรียนในคาบเรียน รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
เข้าไปคุยอย่างสิ่งนี้ แต่เธอตอบมา ตรงนี้ส่งยังได้ เป็นใจเธอไม่ทิ้งใจ ส่งยังได้ เป็นใจ เราแค่ เยี่ยมมาก
ด้านกีฬา โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถด้านกีฬาแต่ละประเภท ตามความถนัดและความสนใจ จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน กีฬากลุ่มโรงเรียน และการแข่งขันกีฬารายการอื่น ๆ ด้านอาชีพ โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความสามารถ การพัฒนาทักษะ และเสริมสร้างประสบการณ์ด้านอาชีพให้แก่นักเรียน จนสามารถประกอบอาชีพ และสร้างรายได้เสริมให้แก่ครอบครัว 8. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ได้แก่ กิจกรรมสอนซ่อมเสริม การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ และสื่อการเรียนรู้ พัฒนาการวัดและประเมินผล จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning และมีการจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์เพื่อพัฒนาระดับผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการประชาสัมพันธ์ ความสำคัญของการสอบ O-NET NT และ RT มีการจัดกิจกรรมติวเตอร์ ตามแนวข้อสอบของสทศ.พร้อมทั้งมีการสนับสนุนเสริมกำลังใจ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2564 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ วิชาคณิตศาสตร์สูงขึ้นมากกว่าร้อยละ 3 วิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ วิชาภาษาอังกฤษ สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ค่าเฉลี่ย 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ผลการทดสอบการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ผลเฉลี่ยรวมทั้งสองด้าน ร้อยละ 94.6 และเป็นสถานศึกษาที่มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 วิชาภาษาไทย สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ วิชาคณิตศาสตร์ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ผลเฉลี่ยรวมทั้งสองด้าน ร้อยละ 76.48 และเป็นสถานศึกษาที่มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนมีพัฒนาการครบทุกด้าน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนสามารถศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ ประกอบอาชีพ ดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข 9. การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โรงเรียนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และมีการวิเคราะห์มาตรฐาน และตัวชี้วัดตามหลักสูตรที่กำหนด และวิเคราะห์สภาพปัญหา ศึกษาข้อมูลเป็นรายบุคคล โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้คิด ปฏิบัติ และมีส่วนร่วม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้สูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเรียนรู้ในระดับทักษะการคิดขั้นสูง ประกอบด้วย การคิดวิเคราะห์ การคิดสังเคราะห์ และการประเมินค่า การเรียนการสอนโดยการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ในกระบวนการเรียนรู้ สามารถสร้างองค์ความรู้ และจัดระบบการเรียนรู้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความรับผิดชอบ การมีวินัยในการทำงานแก่ผู้เรียน ซึ่งสอดคล้องกับการฝึกให้ผู้เรียน มีคุณลักษณะ ทักษะ และสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 10. การประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการประกันคุณภาพทางการศึกษา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อการจัดการศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานชาติ โดยมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ได้แก่ มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดำเนินการตามแผนการพัฒนาคุณภาพ ประเมินและตรวจสอบคุณภาพ ติดตามผลการดำเนินงาน ประเมินตนเอง และรายงานผลการประเมินตนเอง แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต1และได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน 11. หลักสูตรสถานศึกษาทันสมัย โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และปรับปรุงให้เป็นปัจจุบัน มีการวิเคราะห์หลักสูตรและประเมินผล และมีการรายงานการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ในการเรียนการสอน การวิเคราะห์หลักสูตรในแต่ละกลุ่มสาระที่ได้รับมอบหมาย บูรณาการหลักสูตรท้องถิ่น สู่การจัดการเรียนรู้รายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 12. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ใช้กระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีความสุข และได้รับการปกป้อง คุ้มครองความปลอดภัย ทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงการเสริมสร้างทักษะให้ผู้เรียนมีความสามารถในการดูแลตนเองจากภัยอันตรายต่างๆ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมของสังคม นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา หรือประชาชนทั่วไป โดยใช้แพลตฟอร์ม MOE Safety Center สามารถเข้าถึงระบบเมื่อมีความรู้สึกไม่ปลอดภัย และมีความประสงค์จะร้องทุกข์ ร้องเรียน และเตือนให้ทราบว่ากำลังเกิดภัย จากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ จากอุบัติเหตุ จากการถูกละเมิดสิทธิ และจากผลกระทบต่อสุขภาวะทางกายและจิตใจ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการแต่งตั้ง เจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center เพื่อปฏิบัติหน้าที่ และดำเนินการตามนโยบายอย่างเคร่งครัด เพื่อเสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยของกระทรวงศึกษาธิการ 13. การจัดการศึกษาแบบเรียนรวมอย่างมีคุณภาพ 12. การจัดการเรียนรวม โรงเรียนจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ให้แก่นักเรียนที่มีความจำเป็นพิเศษทางการศึกษา ให้ได้รับการจัดการศึกษา โดยไม่แบ่งแยกและเลือกปฏิบัติ นักเรียนได้รับการจัดทำแผน การจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และแผนการสอนรายบุคคล มีการวัดและประเมินผลจากพัฒนาการของผู้เรียน 14. การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติให้ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียน ดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง ตั้งบนหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี ปลูกฝังการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด และการส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักออมเงิน รู้จักประหยัด กิจกรรมแปลงเกษตรเพื่อผลผลิตในโรงเรียน ออกแบบกิจกรรมให้ผู้เรียน รู้จักการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 15. โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม โรงเรียนได้เน้นการบริหารจัดการ เพื่อจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ ให้ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาการจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ ให้ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้วยกลยุทธ์ การพัฒนาสิ่งแวดล้อมด้านกายภาพ และสิ่งแวดล้อมด้านจิตวิทยา เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข และเป็นผู้เรียนที่มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เป็นผู้เรียนที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ มีความพร้อมที่จะดำรงชีวิต อยู่ในโลกปัจจุบันและโลกอนาคตได้อย่างมีความสุข บวก1การบริหารโดยใช้กลุ่มโรงเรียนเป็นฐาน โรงเรียนบริหารการศึกษา โดยใช้กลุ่มโรงเรียนเป็นฐาน โดยคำนึงถึงความสอดคล้องกับความต้องการของโรงเรียน โดยการบูรณาการรูปแบบ นวัตกรรม และวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภายในกลุ่มโรงเรียนเพน3สู่การบริหารการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม และนำนโยบายกลุ่มโรงเรียน สู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการขับเคลื่อนนโยบาย โรงเรียนดงใหญ่เจริญพัฒน์วิถีใหม่วิถีคุณภาพสู่ความเป็นเลิศ ส่งผลให้ผู้เรียนทุกช่วงวัย ได้รับการจัดการศึกษาอย่างเท่าเทียม เสมอภาค และมีคุณภาพตามมาตรฐานชาติ บนพื้นฐานของความเป็นไทย มีคุณธรรม มีความรู้ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ มีทักษะที่จำเป็นของโลกอนาคต สามารถแก้ปัญหา ปรับตัวสื่อสาร และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีวินัย มีนิสัยใฝ่เรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต รวมทั้งเป็นพลเมืองที่รู้สิทธิและหน้าที่ มีความรับผิดชอบและมีจิตสาธารณะ